สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ช่อง อิคคิว เลบรอน FamilyFun นะคะ
อยู่กับพ่อก๊อฟแล้วก็น้องอิคคิวครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่มาตามสัญญาครับก็คือแจกรูบิค1คลิป1ลูก
ใช่ครับก็คือเราบอกไว้ตั้งแต่คลิปเลบรอนตัวตึงแล้วนะ
ยัง
ฮะ ทำไมอ่ะ
ยังไม่เอามือออกอีก
อ๋อลืม
โอ้เกาะเป็นลูกเลี้ยงเลยวันนี้เราก็จะมาแจกรางวัลกันครับ
ฮะเราจะมีแจกทั้งหมด7แบบนะครับรูบิก
ก็คือเราเนี่ยลงคลิปไปตั้งแต่วันที่เริ่มกิจกรรมก็คือคลิปน้องเลบอนเล่นรูบิก10ลูก
ที่ตัวตึงอะครับ
ก็จะเป็น6ลูกเพราะมันมี6คลิปไง
ใช่
คนที่ตอบถูกครับเราจะปักหมุดไว้ให้นะถ้าใครแบบไม่ทันมาดูย้อนหลังนะเราจะปักหมุดไว้ให้ว่าเป็นใครเนาะ
ใช่
แล้วก็สามารถเลือกรูบิกได้เลยว่าเอาลูกไหนนะ
ครับ ฮะ
ทักหลังบ้านมาคือทักไปที่ Facebook Fanpage EQ LeBron Family Fun นะครับ
ใช่ครับชื่อ Facebook เหมือน YouTube เลยนะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้นะฮะ
นี่ปิ้งปิ้ง
รูบิกก็จะมีพีระมิด
พีระมิดแล้วก็รูบิกอันนี้เป็นรูบิก 2x2 พาสเทลนะครับแล้วก็จะเป็นรูบิก 2x2 นะครับแบบสติกเกอร์แล้วก็อันนี้เป็นรูบิก 2x2 แบบสติกเกอร์อีกรุ่นหนึ่ง
เป็นโมยูกับ QY Speed Toy นะครับ
ใช่ครับแล้วก็สปีดคิว
Speed Q โอเค
อันนี้ก็จะเป็น 3x3 ของโมยูนะครับส่วน
อันนี้ก็เป็น
อันนี้จะเป็นของเซงโซนะครับ
3 คูณ แล้วก็อันนี้ก็เป็น QY 3x3
QR 3 เคครับ
วิธีทำของเราคือเราจะใช้โปรแกรมสุ่มคอมเมนต์นะ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปแรกเรามาดูนะตึงนะ
เปิดหน้าจอ
ช่วงนี้กำลังตึงใช่ไหม เพราะตอนนี้เลบอนอยู่ดีก็มาถามเพราะว่าตอนนี้เลบอน
คลิปนี้คลิปนี้
เป็นคลิปนี้นะทุกคน
ฝีมือน่าจะ สู้กับ EQ ได้เลยใช่ไหมครับ
ดู
ใช่ครับ
คือรูบิกทั้ง10ลูก
เป็นคลิปนี้ครับ
43
โอ้ลูกนี้ ถึงกับกุมหัว
คำถามของเราก็คือ
29
29 วินาทีครับก็คือ เลบอนใช้รูบิกลูกไหนเล่นเร็วที่สุดและได้เวลาเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือ
แกน12 แม็กเลฟ UV Coated
แค่ตอบแกน12 แม็กเลฟมาแล้วได้กี่วินาทีก็ถือว่าถูกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา Copy ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เข้าไปในโปรแกรมสุ่มคอมเมนต์ของเรากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาต้องให้บวกลบก่อนนะว่าเราไม่ใช่สแปมนะ6บวก1เท่าไหร่
61
เนี่ยถูกต้องเลยใช่
<laughs> ได้7ครับได้7
แล้วเขาจะขึ้นมาว่าทั้งหมด424คอมเมนต์นะ
โอ้โห
ต้องบอกอย่างหนึ่งนะถ้าใครคอมเมนต์เกิน1คอมเมนต์อ่ะคือคอมเมนต์ซ้ำๆเพื่อให้เราสุ่มเจอเนี่ยเราจะตัดออกเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับมาดูครับว่าคนแรกจะเป็นใครเราก็กดสตาร์ทตรงนี้
ถัดไป
มาดูครับคนแรกเป็นใครครับ
ดูนะครับว่าจะเป็นใครจะเป็นใครจะเป็นใคร
คนที่ตอบถูก
ใครอ่ะ
<laughs> คนที่ตอบถูกก็คือน้อง Oppo Oppo ครับ
คือ Oppo Oppo นะครับ
เดี๋ยวพ่อก็แคปหน้าจอให้ก่อน
แคป
ก็คือตอบว่าเล่นแกน12ใช้เวลา 29.4 วินาทีถูกต้องครับผม โอเคครับก็มาเลือกรูบิกตรงนี้ได้เลยครับ1 ลูกนะครับสำหรับน้อง
ใช่ครับ เลือกมา1ลูกนะครับ Oppo Oppo นะครับ
Oppo Oppo ครับโอเคครับ คนต่อมาไอคิว
คนต่อมา
คลิปต่อมาก็จะเป็นคลิปจานคิว
จานคิวสอนเล่นรูบิกพีระมิดนะครับนี่
เขาอยากกินไอติมเนสเล่
โอเคครับ
มาใช้แค่3ขั้นตอนเองนะทุกคนเพื่อนๆก็
3ขั้นตอนคลิปนี้นะครับ
สามารถเล่นเป็นกันได้นะครับ
คืออย่างนี้ง่ายขนาดนั้นพ่อเล่นเป็นไหมถ้าสอน
คำถามก็คือ EQ ใช้รูบิกรุ่นอะไร
ถ้าใครอยากให้ผมสอนพ่อก๊อฟก็คอมเมนต์มาครับเดี๋ยว
โอเคมาดูว่าคลิปนี้มีทั้งหมด190คอมเมนต์ถือว่าไม่เยอะนะ
ไม่ได้เยอะแล้วก็
ทุกคนมีโอกาสครับคลิปนี้มาเริ่มครับแรนดอมกัน จะเป็นใครครับมาดูครับ เบนอยากเฉิด
เบน อ๋อเฮ้ยคนนี้มาตอนไลฟ์สดบ่อยมากครับ
อ๋อก็สมควรที่ได้ไปก็คือ
ใช่ครับ
รูบิกที่ EQ ใช้สอนคือแกนมอนเตอร์โกพีระมิดครับถูกต้องครับ
ถูกต้องครับก็คือเป็นลูกนี้เลยนะครับ
เบนอยากเฉิดนะครับโอเค
อันนี้ได้เฉิดฉายนะครับ
มา ได้เฉิดแล้วครับคลิปต่อมา
คลิปต่อมาก็จะเป็น
รู
คลิป
ที่ส่วนเลบอนแก้เป็น
บิกผลไม้
ใช่ ลองบิดดูลองบิดดูจะเป็น
นี่รูบิกผล
ล ง
ให้เขาแก้ไปก่อนนะอ้าว
ไม้ครับ
เฮ้ยเปลือกหลุดสีเหลืองหลุดเมื่อกี้อยู่ข้างล่างเนี่ย
คำถามของเราก็คือเนี่ย
มันหลุดหรือว่ามันหัก
อะไรอ่ะทุกคนดูเขาดิเขาซี
รูบิกที่คิวเล่นเนี่ยเป็นรูบิกแอปเปิลแต่พอหมุนไปหมุนมาคิวพูดว่ารูบิกอะไรนะครับไปดู
มาดูหน่อยครับ
อันนี้เป็นลูกแก้วมังกรครับเป็นไงแก้ว
คำตอบคือแก้วมังกรนะครับ
แล้วต้องแอปเปิลไหมเหรอ
มังกร
มาดูคอมเมนต์มีทั้งหมด121คอมเมนต์ไม่เยอะไม่เยอะ
โอ้ก็ไม่เยอะนะเพื่อนๆทุกคนมีโอกาสได้นะครับ
โอเคครับมาดูกันครับ
เฮ้ย
วิวัฒน์คำแก้ว รูบิกแอปเปิลทำเป็นแก้วมังกรนะครับโอเค
ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
วิวัฒน์คำแก้วถูกต้องครับโอเคครับ
ก็ได้ไปนะครับ
โอเคคลิปต่อมาเป็นแกน 11M Pro
คุ้มค่าแค่ไหนต้องเช็คก่อนและก็ซอยเอ็กซ์ตร้า 300 คุ้มจริง
รีวิว รูบิกที่พี่ภูมิชอบมาก
มาดู
คู่มือนั้นคือเราไม่ต้องไปดู YouTube นะแค่เรารู้ว่าตัวอักษรมันคืออะไรแล้วก็รู้แล้วว่าสูตรอะไรยังไง
คู่มือ
คำถามของเราคือ
แล้วคุณรู้ไหมครับคุณบอล
รูบิกน้ำหนักกี่กรัมนะครับ
พูดเหมือนรู้
โอเคครับ คำตอบก็คือ
ใคร
ทำไม EQ เลบอนไม่เล่น 4x4 วันนี้โชคดีครับแต่ว่าไม่ได้ตอบคำถามแล้วนะครับโอเคครับทำไมไม่เล่น 4x4 ครับคิวรูบิกเพิ่งจะมาเดี๋ยวจะรีวิวครับ
ก็ ใช่ ครับใช่ใช่
ต้องเลือกใหม่นะครับ โอเคมาดูนะครับ
คือ
The Rubik Player ครับคนนี้ตอบว่า 63 กรัมนะครับ
The Rubik Player
The Rubik Player ได้ไปนะครับโอเคครับผม
ก็เลือกได้นะครับนี่7แบบนะว่าจะเอาแบบไหนเดี๋ยวก็ทักมาที่แฟนเพจ EQ LeBron นะครับ
ต่อ
มัน
อ๋อ
มา
สวยไง
อ๋อโอเค
มีส่วนร่วมหน่อยดิว
โอ้ขอโทษ
คลิปนี้ครับรีวิว Monster Go
สีพระ
ครับสี่พัก
แกน Monster Go
บาปกรรม
สบายดี
สะดือโบ
คลิปนี้คือคำถามคือ ใครชนะ การแข่งขันครับและได้เวลาเท่าไหร่นะครับมาดูคอมเมนต์ทั้งหมด109คอมเมนต์ครับเริ่ม
อุ้
คนที่ได้ไปคือ
ย
น้อง
ใครอ่ะ
กันทัศน์ชาแนลนะครับใช้เวลา36วินาทีเลบอนชนะไปครับโอเคแต่ว่า
โอเคครับถูกต้องถูกต้อง
คุ้นๆครับคนนี้เหมือนเขาคอมเมนต์มาเยอะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับน้องกันทัศน์ เพราะว่าเราให้แค่อ๋อเขาคอมเมนต์มาเยอะครับอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าคอมเมนต์มาเยอะนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสถูกเยอะเนาะก็คือผิดกติกานะครับพี่คิว
ใช่ครับ เราก็จะเอาคนอื่นนะครับ
เอาใหม่นะครับ คราวหน้าน้องกันทัศน์ต้องคอมเมนต์1 ครั้งนะครับ
คอมเมนต์เดียวนะครับ
โอเคน้องเบรมเบรมนะครับหรือน้องแบมแบมนั่นเองบอกน้องเลบอนชนะค่ะได้36วิพี่คิวได้45วิถูกต้องครับผม
ถูกต้องแถมเติมของผมมาด้วย
โอเคครับ คลิปต่อมาครับก็จะเป็น คลิปสุดท้ายแล้วนี่
ใช่ครับ
Monster Go รู บิกแห่งความรัก
Monster Go รูบิกแห่งความรัก
เพราะว่าวันนี้เรามารีวิวกับ
คลิปนี้ครับก็คือ
คนรักนั่นเอง
คำถามคือ
เอ้ยไม่ใช่เพื่อนรัก
อ๋อเพื่อนรัก
คนนี้เพื่อนรักของน้องเลบอนชื่ออะไรใช่ไหมครับ
เป็นสองชั้นค่ะ
อ๋อได้ไปสองชั้นแล้ว
อันนี้ก็
โอเคครับ
นั่นหลายชั้นนะ
อะไรหลายชั้น
ก็ฉันรักเธอ
เอ้
เฮ้ยแขนเป็นไร
โอเคครับ คนที่ตอบถูกคือ
คือ
อยากให้คิวสอนรูบิกคอกมากครับอยากให้
<laughs>
จานคิวสอนครับโอเค เดี๋ยวเปิดคลิปสอนให้ครับแต่
เดี๋ยวสอนให้ครับ
ไม่ตอบมาโอเคเขาอาจจะแบบแค่มาคอมเมนต์ไง โอเคเอาใหม่ครับ
<laughs>
เป็นใครเป็นใคร น้องกันทพรนะครับ
กันตพร
ตอบว่าชื่อพลอยครับโอเค
อาชีพพลอยครับเพื่อนรักเรบอน
โอเคน้องกันทพร พฤกษานิดนะครับโอเคทักมาเราก็ได้มาทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อก็ขอปิดโปรแกรม
โอเคครับ ใช่ครับเพราะคลิปเล่นบาสไม่มีใช่ไหม
คิดลัมบัตไม่ได้แจกครับก็คือ6ลูกนะครับเราแจกวันนี้คือ6คนที่ได้รางวัลไปก็ทักมานะครับ
โอเค ใช่ครับ
เราจะทวนไม่ต้องทวนหรอกเพราะว่ามีในคลิปอยู่แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกับเรานะ
ใช่ครับขอบคุณมากๆเลยครับตรงนี้
ก็ถือว่าเป็นการร่วมสนุกนะไม่ได้แบบจะไปซีเรียสนะคนที่ไม่ได้คนที่ได้ก็ยินดีด้วย
ใช่ใช่ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ส่วนคนที่อยากได้จริงๆก็รอลุ้นใหม่
ใช่ครับแล้วก็ทุกเสาร์อาทิตย์เราก็มีไลฟ์สดด้วยนะ
ไม่ว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละ
ใช่ครับ
คือพ่อก๊อฟอยากแจกให้น้องๆได้เล่นรูบิกกันทุกอาทิตย์เนาะเพราะมันฮิตอยู่แต่ใครที่มีแล้วไม่ได้อยากได้ก็มาร่วมสนุกกับเราได้นะหรือมาดูคลิปเราเราก็ขอบคุณแล้วนะ
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ใช่ขอบคุณมากเลยครับ
สำหรับคนที่ไม่มีพ่อก๊อฟก็ขอให้ได้ชนะเร็วๆนะ
ใช่ครับถึงคลิปนี้จะไม่ได้แต่ว่าคลิปหน้าครับก็รอลุ้นอีกที
พ่อก๊อฟสัญญาพ่อก๊อฟแจกทุกคลิปแน่นอนแล้วก็อย่าลืมปีใหม่พ่อก๊อฟมี รูบิกเยอะมากแล้วก็มีรางวัลต่างๆเพื่อให้ของขวัญเป็นวันปีใหม่สำหรับเพื่อนๆ EQ นะ
ใช่ ก็รอดูครับเพราะว่าใกล้ถึงแล้วนะวันปีใหม่นะครับก็เดือนหน้าแล้วนะก็รอดูครับ
ใช่ครับ รับรองแจกอย่างต่ำ 30-50 รางวัล จะแจกให้ได้เยอะที่สุดอะถ้าถึง50รางวัลได้ก็จะหามานะครับโอเค
อุ้ยตัวตึงครับ
เรามาร่วมสนุกกับเราใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม
ใช่ ครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยโอเคครับ
พูดอย่างนั้นแหละเดี๋ยวจะไม่พลาดคลิปใหม่จาก ikq lebron FamilyFun นะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย